ทุกคนกำลังประสบเอ้ยไม่ใช่ประสบ ประสบปัญหากับอาการที่เวลาเล่น Roblox แล้วกระตุก lag หรือไม่ก็เด้ง บางทีนั่นอาจเป็นสิ่งที่ทำให้คุณนั้นรำคาญมากๆ ผมจะมาสอนแก้ lag หรือกันเด้งฉบับเบื้องต้นสำหรับ คนที่อยากเล่นได้แบบไม่กระตุกไม่เด้งอะไรประมาณนี้ แต่ว่าผมจะไม่สอนแบบ เจาะลึกไปนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใช้เวลาเยอะมากแล้วก็นานมาก โอเคมา ผมจะมาเริ่มสอนกันเลยแล้วกันนะอย่างแรกนะ ให้ทุกคนกดเข้ามาที่คำว่า setting นะ เนี่ยกดไปที่ 3 จุด เห็น 3 จุดด้านล่างใช่ไหมกดคำว่า 3 จุด แล้วก็ค่อยกดคำว่า setting นี่ เห็นไหมพอมันขึ้น setting แล้วให้ทุกคนกดคำว่า อะไรอะ privacy เหรอ อ่ะ เดี๋ยวผมจะกดไว้เห็นไหมเห็นสีดำๆนี้นะ โอเค ผมจะสอนแบบเร็วขึ้นนิดนึงนะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา โอเค เมื่อมาหน้าแบบนี้แล้วใช่ไหม ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมอันที่จริงมันจะเปิดไว้อย่างนี้นะ ของบางคนมันจะเปิดไว้อย่างเงี้ย ผมแนะนำให้กด off เลย เพราะว่ามันเป็นแบบ สำหรับส่งข้อความคุยกับเพื่อนคุยแชทอะไรประมาณนี้นะ แต่ถ้าใครแบบว่าอยากคุยแชทคุยอะไรกับเพื่อนไว้ก็เปิดไว้นะ แต่ว่าอย่าไปเปิด custom นะ ให้เปิดอันนี้ไว้ อย่างน้อยมันก็ ช่วยลดอาการ lag ได้นะ ถ้าปิดไว้คือมันลดได้มากเลยแหละ แต่ถ้าเปิดเอาไว้ก็แล้วแต่ ทุกคนแล้วแต่เด็กๆน้องๆทุกคนใครจะเปิดก็แล้วแต่นะ แต่ผมจะขอปิดไว้นะ เพราะว่าผมเล่นผมเป็นคนที่แบบ ตั้งใจฟาร์มมากไง แบบไม่มีเวลาไปคุยนะ โอเค กด off ไว้ ต่อไปก็ให้กดคำว่า อะไรอะ noti อะไรสักอย่าง notification fication อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ notification อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ อ่านไม่ออกช่างมันเถอะ โง่ภาษาอังกฤษอยู่แล้ว F บวกทุกวัน นี่ของทุกคนอ่ะ ตอนแรกมันจะเปิดไว้แบบนี้หมดเลยใช่ไหม มันไอ้ด้านล่างไม่เกี่ยวเนี่ย มันจะเปิดไว้อย่างนี้นะ ผมแนะนำให้กดปิดให้หมดนะ ผมก็ไม่รู้หรอกมันคืออะไรนะ แต่ว่าไปดูของต่างชาติมา ของคนไทยมาทั้งต่างชาติทั้งคนไทยเขามักจะปิดตรงนี้กันหมด เออผมก็เลยปิดตามแล้วซึ่งมันแบบมันลดอาการ lag ได้จริงนะ ก็แนะนำให้กดปิดให้หมดนะ แล้วก็กด save ได้เลย หลังจากที่คนกด save เสร็จแล้วใช่ไหมให้กดออกมาได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปทดสอบmap Last Pirate แล้วกันนะ มา Last Pirate What เกิดอะไรขึ้น อ๋อโอเคตกใจหมดเมื่อกี้นึกว่าจะเล่นไม่ได้ โอเคเห็นไหม มา เนี่ยเห็นได้ชัดมากเลยคือภาพมันชัดขึ้นนะ เนี่ยมันชัดขึ้นโอเคเนี่ยเห็นไหม โอเคเนี่ยให้กด low mode ไว้เลยโอเค เนี่ยเสร็จแล้วคือภาพมันชัดขึ้นมากนะ เดี๋ยวรอให้ map มันโหลดก่อนถ้า map มันกำลังถ้า map มันกำลังโหลดนะ มันค่อนข้างที่จะกระตุกเลย เห็นไหม ให้มันโหลดได้เสร็จก่อนโอเค พอโหลดเสร็จแล้วปุ๊บอ่ะให้ทุกคนไปเปิดตรงนี้มาให้สุดก่อนสักพักหนึ่ง คือเหมือนบูตเครื่องอ่ะเปิดให้สุดเลยให้มันบูตเครื่องก่อนนะ โอเคเสร็จแล้ว ก็ให้กดออกเกมได้เลย กดออกเกมแล้วค่อยเข้าใหม่อีกรอบนึง จะเรียกว่าเป็นการรีเกมรีกราฟิกใหม่ก็ได้นะ โอเคเราก็เข้ามาในเกมกันเรียบร้อยนี่เป็นไงโอ้โห ภาพค่อนข้างที่จะชัดมากเลยนะคือภาพที่ผมปรับนะ มันชัดมากๆแล้วก็ละเอียดมากเลยนะเนี่ย มันค่อนข้างที่จะคมชัดเลยไม่เหมือนที่ผมเล่นก่อนหน้านี้ก่อนๆนะ คือมันเป็นที่ DPI นะผมไปปรับ DPI เป็น610ไงภาพมันก็เลยชัดถ้าปรับ300มันก็ไม่ชัด360มันไม่ชัด โอเคแล้วก็เปิดตรงนี้เลยเห็นไหมเนี่ยลื่นลื่นมากโอ้โหรู้สึกได้ถึงความลื่นแล้วแชทเนี่ยมันจะไม่สามารถพิมพ์ได้นะหรือว่าเห็นแชทอื่นได้ โอเคเนี่ย นี่เป็นไงแล้วถ้าเราเปิด low mode ตรงนี้ไปด้วยนะเราก็ปิดไอ้พวกนี้ off ให้หมดไม่รู้น่าจำเป็นหรือเปล่านี่ภาพมันก็จะแบบ สดใสขึ้นนะแล้วก็จะสวยขึ้นด้วย อันนี้คืออะไรวะ จึ๊บปิดไว้โอเค ทีนี่โอ้โหคือแบบลื่นมากนะลื่นลื่นแบบลื่นจริงๆอ่ะ ดูเปิดฮาคิผมจะดูนะว่ามันจะ lag หรือเปล่าไม่ใช่ฮาคิดิเท้าไฟนะ จึ๊บนี่ไม่ lag นะเปิด skill มันไม่ lag ด้วยแล้วก็ฮาคิ นี่โอ้โหคือ เท่มากโอ้โห มาเราลองใช้ท่านี้กับพวกบอทกระปกตัวหนึ่งมาฮึบ ตึ้ม เนี่ยเห็นไหมไม่มีกระตุกไม่มี lag เลยนะฮะโอ้โห คือดีมากนะ แนะนำให้ทำตามผมนะแล้วก็คำเตือนนิดหน่อยนะคือมันเป็นแค่การแก้แหลกเบื้องต้นนะถ้าแบบอยากเจาะลึกไปกว่านี้ก็รอให้ผู้ติดตามผมเยอะหรือว่ามีคนร้องขอเยอะๆก่อนนะผมถึงจะทำแบบเจาะลึกลงไปเลยแต่ผมคิดว่าถ้าทำแบบละเอียดแบบเจาะลึกนะน่าจะใช้เวลาไป30นาทีอะเพราะว่ามันทำหลายอย่างมากไม่ใช่แค่แบบลบ texture APK Editor นะคือมันต้องไปปรับ ตัว ตัวคือตัวทุกอย่างในเกมอ่ะต้องไปปรับตัวเกมมันด้วยอ่ะ ไปปรับนู่นปรับนี่ปรับเปลี่ยนโค้ดตัวเกมมันอะไรประมาณนี้คือต้องไปเปลี่ยนหลายอย่างมากนะ โอเคก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะ คลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอกราบ เอ้ย ไม่ใช่น้ำเปิดคลิปแล้ว ผมก็กราบลาทุกคนตรงนี้แล้วครับ สวัสดีครับ